เรื่องนี้มีที่มาจาก เอ็ม วี เพลง ถ้าเธอรักฉันจริง ของวง Three Man Down ซึ่งเริ่มต้นฉากแรกด้วยข้อความว่า หวัดดีเบน จากนั้น เอ็ม วี เล่าเรื่องราวความสัมพันธ์ของเพื่อนสามคนที่ต้องอยู่ในเฟรนด์โซนและเป็นรักสามเศร้ากระทั่งหนึ่งในสามมาจากไปชั่วนิรันดร์ ต่อมามีแฟนเพลงคนหนึ่งทักไปหา กิต นักร้องนำ Three Man Down เล่าว่าเธออยากทักไปหาคนที่ชอบให้เขาช่วยคิดหน่อยว่าจะทักยังไงดีกิตก็แนะนำให้ทักไปว่า หวัดดีเบน แล้วกิตก็ขยายความว่าเมื่อเราทักไปแล้วเขาอาจจะงงและตอบกลับประมาณว่า เบนอะไรของวะ หรือ กูไม่ได้ชื่อเบน ให้เรารีบบอกเขาไปว่า Three Man Down บอกว่าถ้าชอบใครแล้วอยากคุยด้วยให้บอกว่าหวัดดีเบน ถ้าเขาตอบกลับมาว่า หวัดดีเบน เช่นกันแสดงว่าเขาก็ชอบเราอยากคุยกับเรา แต่ถ้าเขาหายไปหรือไม่ตอบก็จงทำใจ คราวนี้หลายคนเลยเอา หวัดดีเบน ไปใช้ทักคนที่ชอบกันเพียบแล้วเอามาแชร์ในทวิตเตอร์ซึ่งแต่ละคนก็ได้ผลลัพธ์ต่างกลางกันไปบางคนได้หวัดดีเบนกลับมาบางคนโดนด่าบางคนเขาบอกว่ากูมีผัวแล้วท่านท่าน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ทำให้แฮชแท็กหวัดดีเบนติดเทรนด์ทวิตเตอร์ให้อารมณ์ทั้งเขินทั้งขำทั้งฮากันไปจนตอนนี้ยอดทวิตทะลุแสนเรียบร้อยแล้ว